สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาจับเจอกับคนดอยครับ เมื่อกี้เห็นมันกัดลูกปลาที่ ช่องปัดปัดท่อนี่ครับท่านผู้ชม ลองดูว่ามันจะกัดไหมชัดเจอเนี่ย ชัดเจอครับ ปะทะกับ วี หก ครับ มาเลยเพื่อน ตีช่องนี้ดิเมื่อกี้มันกัดลูกปลาโชว์เราแล้ว
เนี่ย
มีดิในน้ำมันก็ต้องปลาดิ มันจะ ไม่มีปลาได้ยังไง ในน้ำต้องมีปลาอยู่แล้วล่ะ ไม่เล็กก็ใหญ่เท่านั้นแหละ แล้วแต่ฝีมือนะเพื่อน ไหนทำได้รู้เปล่า นี่หมดเลยเขายกไปยกมา มันหลบอยู่ในหน้าท่อละกูว่านะ กัดเลยไหมนี่นี่ น่าจะรู้แหละ ปลาที่นี่ถ้ากัดก็กัดไม่กัดก็ตื้อยังไงมันก็ไม่กัดแล้ว เพื่อนนะ มันรู้หมดแล้วแหละว่าเป็นหนึ่งซีดอยู่แล้ว ของนี้หนึ่งหนึ่งซีดเท่าของครับท่านผู้ชม เนี่ยเป็นวิเศษอยู่แล้วกูว่า
มาเลย
กัดก็แตกดีนะปลากัดทำไมปากท่อมันไม่แตกหรือวะ ขอใส่ประกอบก่อนนะครับท่านผู้ชมมันร้อน จีบน้ำพอดีอยู่นู่นท่านผู้ชม ไม้นี้แหละ
มันมาตรงนี้ได้ขึ้น ลองฮันเตอร์ดู
ฮันเตอร์ยิงซ้ำให้ ฮันเตอร์กับ ชัดเจอเอาแข่งดูกันอ่ะ
อืมมันมา มาแล้ว
กูว่าน่าจะน่าจะเจอกันดีกูแล้วล่ะ ขานโอ้ยกันหนึ่งซีเขา อยู่ครับท่านผู้ชมนี่ โอ้ยเสร็จหนึ่งซีเขาจนได้
อืม
นี่ครับท่านผู้ชมอ่ะ
เฮ้ยไม่รอดครับ
วีหกเต็มปาดอีกละ
นี่ฮันเตอร์ ว้ายจ้า
สุดยอดครับท่านผู้ชม โอ้ยชัดเจอกูไม่ได้เรื่องเลย เสียงกระลุปปลาไหนมา นึกเจอ วี หกแล้วจริงๆนะเพื่อนเนาะ เดี๋ยวปิดคลิปกันเดี๋ยวเพื่อน จะได้หนึ่งคลิป